เอฟเฟกต์สกินซาต้า
我定不会与邪魔共。
กันว่าผิดคาดเลยค่ะแม่ เพราะว่าเข้ามาปุ๊บเปลี่ยนใหม่หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นท่าเปิดตัวต่างๆนะคะ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลย ซึ่งมันก็ต้องปรับให้ดูเท่เนาะเขาเป็นตัวผู้ชายอะแม่ เอาดีๆ นี่คิดว่าแวนหล่อแล้วนะมาเจอซาต้าเนี่ยฉันยังเป็นลมเลยหล่อกว่าอีกอะแม่ มาดูที่ท่าวาร์ปกันก่อนเลยค่ะ ก็ไม่มีอะไรมาก เรียกพระจันทร์ออกมาแล้วก็ม้วนคัมภีร์ออกมาแล้วก็โดดขึ้นแล้วก็ย้อยหายไปเลยในอากาศ มาดูที่เอฟเฟกต์ skill กันบ้างว่าจะเป็นยังไงนะคะ ในส่วนของการโจมตีปกติ
但只有走出这里，
ก็จะมีลักษณะสีเหลืองทองแบบนี้เลยค่ะ
才能找到净化魔气的方法。
มาอีกแล้วธีมสีเหลืองทองนะคะ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยค่ะ ในส่วนของท่าหนึ่งนะคะ จะเป็นการปล่อยนกออกไปแบบนี้เลยแก เป็นพญานกแล้วมันก็จะม้วนแบบตรงไปปลายเนี่ยแกเห็นปะเนี่ย มันจะม้วนวกวนกลับไปนะโอ้สวยมากเลยเนาะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น skill ที่2นะคะ ก็จะเรียกพายุออกมา ก็จะเป็นพายุสีทองทองนะคะ แต่ว่ามันจะไม่ได้สีทองทั้งหมดนะ มันจะแบบเหมือนมีสีดำด้วยอ่ะ ดำเขียวอ่อนประมาณนั้น และในส่วนของเอฟเฟกต์การบิน airline นะคะ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ แต่หญิงรู้สึกว่าตัวเลขมันจะน้อยๆไปเนาะ คิดเหมือนกันปะตัวเลขมันจะแบบสีจางๆ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ในส่วนของ ulti นะคะ เมื่อเราบินขึ้นสู่จุดสูงสุดนะคะ จะมีพญานกออกมาแล้วก็สะบัดขนใส่ศัตรูแบบนี้เลย แต่ทว่าในส่วนตัวหญิงรู้สึกว่าเอฟเฟกต์ skin ตอนบินน่ะ มันจะจางๆเนาะอย่างน้อยมันน่าจะเรียกแบบพญามังกรออกมาแบบเป็นตัวใหญ่ๆประมาณนั้นเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ ก็ผิดคาดจากต้นฉบับไปนิดนึงนะคะ ไม่นิดหรอกเยอะเลยล่ะแต่ทุกคนคิดว่าไง ก็คอมเมนต์บอกกันได้ค่ะ